สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการดูแลผู้ป่วยที่คาสายสวนปัสสาวะไว้นะคะสำหรับอันดับแรกนะคะ ในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ การทำความสะอาดผู้ป่วยที่คาสายสวนปัสสาวะไว้นะคะ สามารถทำความสะอาดได้โดยการใช้น้ำสะอาดนะคะ ล้างแล้วก็ฟอกสบู่ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็คือใช้ผ้าซับให้แห้งนะคะ และต่อไปนะคะคือการดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเลื่อนหลุดนะคะของสายสวนปัสสาวะนะคะ โดยเราจะใช้พลาสเตอร์นะคะติดนะคะตำแหน่งที่ติดพลาสเตอร์นะคะสำหรับผู้หญิงและผู้ชายจะติดตำแหน่งที่แตกต่างกันนะคะ ของผู้หญิงนะคะจะแปะสายสวนปัสสาวะนะคะ ไว้บริเวณที่โคนขาด้านในในลักษณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาด้านขวาหรือว่าขาด้านซ้ายก็ได้นะคะ ส่วนในผู้ชายนะคะ จะแปะสายสวนปัสสาวะนะคะ ไว้ที่บริเวณตำแหน่งหน้าท้องด้านล่างในลักษณะนี้นะคะ และลักษณะของการแปะพลาสเตอร์นะคะ จะไม่ใช่การแปะพลาสเตอร์ แล้วแปะทับไปที่ผิวหนังของคนไข้โดยตรงแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าจะทำให้เกิดแผลกดทับบริเวณที่สายนะคะ แปะกับผิวหนังได้นะคะ การแปะพลาสเตอร์นะคะ แนะนำว่าให้ใช้หนึ่งแผ่นนะคะ แปะไปที่ผิวหนังของคนไข้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้วางสายสวนปัสสาวะไว้ แล้วใช้พลาสเตอร์อีกหนึ่งแผ่นนะคะ แปะทับลงไปนะคะ โดยยกขึ้นมาสักนิดหนึ่งอย่างนี้นะคะ ค่ะและนี่นะคะคือลักษณะของการแปะพลาสเตอร์นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สายเกิดการเลื่อนหลุดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดูแลเพื่อให้ปัสสาวะไหลได้สะดวกนะคะสำหรับการดูแลนะคะก็คือหนึ่งนะคะไม่ให้สายนะคะเกิดการหักพับงอนะคะ และดูแลโดยการ พับสายลงอย่างนี้นะคะ ม้วน อย่างนี้นะคะ แล้วคลายออกค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำปัสสาวะนะคะ ไหลได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนถุงนะคะ จะมีการวางตำแหน่งของถุงนะคะ ก็คือให้อยู่ต่ำกว่าระดับเอวนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยที่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้นะคะ ส่วนผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนะคะ ก็คือจะเป็นการห้อยถุงไว้ที่ข้างเตียง และอยู่ต่ำกว่าเอวเช่นเดียวกันค่ะ แต่ป้องกันว่าไม่ให้บริเวณปลายถุงนะคะ โดนพื้นนะคะ เพราะจะทำให้เกิดความสกปรกได้ค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะ ผู้ป่วยที่คาสายสวนปัสสาวะไว้นะคะ แนะนำว่าสามารถมาเปลี่ยนสายสวนปัสสาวะนะคะ ทุกๆสี่สัปดาห์นะคะ หรือว่าหนึ่งเดือนนะคะ บริเวณที่โรงพยาบาลหรือว่าอนามัยใกล้บ้านนะคะ และหากพบว่า ในกรณีที่กำลังคาสายสวนปัสสาวะอยู่นะคะ พบว่าในถุงมีตะกอนปนมีเลือดนะคะ หรือปัสสาวะขุ่นนะคะ สามารถมาที่โรงพยาบาลได้ก่อนเวลานัดค่ะ